หิ้ว คำว่าหิ้ว หมายถึง จับหรือถือให้ห้อยถ่วงลงมา เรียน คำว่า เรียน หมายถึง เข้ารับความรู้จากผู้สอน ปิ่นโต คำว่า ปิ่นโต หมายถึง ภาชนะสำหรับใส่ของกิน ซ้อนกันเป็นชั้นๆ มีหูหิ้วได้ กระเป๋า คำว่ากระเป๋า หมายถึง เครื่องใช้สำหรับใส่สิ่งของ โรงเรียน คำว่าโรงเรียน หมายถึง สถานที่ศึกษาเล่าเรียน หน้า คำว่า หน้า หมายถึง ส่วนของศีรษะตั้งแต่หน้าผากลงมาจดคาง หนังสือ คำว่าหนังสือ หมายถึง ข้อความที่พิมพ์ หรือเขียนแล้วรวมเป็นเล่ม โบกมือ คำว่าโบกมือ หมายถึง แกว่งมือทำสัญญาณ ภูผา เดิน หน้า ใบโบก ใบบัว เดินตาม ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง น้องๆลองทายสิคะ ว่าใบโบกส่งเสียงร้องอย่างไร ระหว่าง แป๋นแป๋น กับ เอิร์กเอิร์ก และคำตอบที่ถูกก็คือ ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง เอิ๊กเอิ๊กค่ะ กระดึง ดัง โป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้ว กระเป๋า ส่งเสียง ร้อง
แอ๊กแอ๊ก
น้องๆ คะ เสียงกระพวนมีเสียงดังอย่างไร ระหว่าง กรุงกริ๋ง กับ กริ๋งกริ๋ง ถูกต้องค่ะ เสียงของกระพวนดัง กรุงกริ๋งค่ะ ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไป โรงเรียน พอ ถึง โรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ยื่น ปิ่นโต ให้ ภูผา ใบบัว ยื่น กระเป๋า ให้ ภูผา ช้างน้อย โบกหู ให้ ภูผา ภูผา โบกมือ ให้ ช้างน้อย ช้างน้อย เดิน เข้า โรงเรียนลูกช้าง ภูผา เดิน ต่อไป ที่ โรงเรียน ของภูผา ไปเรียน หนังสือ หลังจากที่เราได้ตามภูผาไปโรงเรียนแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันก่อนนะคะ โดยการให้ ภูผา เดิน หน้า ใบโบก ใบบัว เดินตาม ใบโบก หิ้ว ปิ่นโต ส่งเสียง ร้อง เอิ๊กเอิ๊ก กระดึง ดัง โป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้ว กระเป๋า ส่งเสียง ร้อง
แอ๊กแอ๊ก
กระพวนดัง กรุ๋งกริ๋ง ภูผา พา ใบโบก ใบบัว ไป โรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ยื่น ปิ่นโต ให้ ภูผา ใบบัว ยื่น กระเป๋า ให้ ภูผา ช้างน้อย โบกหู ให้ ภูผา ภูผา โบกมือ ให้ ช้างน้อย ช้างน้อย เดิน เข้า โรงเรียนลูกช้าง ภูผา เดิน ต่อไป ที่ โรงเรียน ของภูผา ไปเรียน หนังสือ ให้น้องๆเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ใบโบกหิ้วอะไร ใบโบกหิ้วอะไร ใบบัวหิ้วอะไร ใบบัวหิ้วอะไร ใบโบกใบบัวไปที่ไหน ใบโบกใบบัวไปที่ไหน ภูผาลาลูกช้างอย่างไร ภูผาลาลูกช้างอย่างไร ภูผาเดินไปไหน ภูผาเดินไปไหน ใบโบกหิ้วอะไร ใบโบกหิ้วปิ่นโต ใบบัวหิ้วอะไร ใบบัวหิ้วกระเป๋า ใบโบกใบบัวไปที่ไหน ใบโบกใบบัวไปโรงเรียนลูกช้าง ภูผาลาลูกช้างอย่างไร ภูผาโบกมือลาลูกช้าง ภูผาเดินไปไหน ภูผาไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องไปโรงเรียนสนุกกันหรือเปล่า คราวหน้าเราจะไปรู้จักกับพยัญชนะ สระ และวรรณยุกต์เพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ